สวัสดีครับผมอยู่ในช่องคงศีลชแนลนะครับวันนี้ไอคงศีลไม่มาวันนี้ผมจะมาเตะบอลแบบสโลโมชันนะครับ <L ip> นี่เป็นยังไงไปดูกันเลย <L ip> What's left? The storms we're chasing leading us. Huh? In จบไปแล้วนะค,ะครับับ สโลโมชันบอลคลิปก็มีเท่านี้นะเพราะว่าช่วงปิดเทอมนะแล้วก็ไอไอของไอเจ้าของช่องมไม่มานะครับก็จบไปแล้วนะครับแล้วเจอกันเจ้าของช่องกาบเจอกันคลิปหน้านะครับโอ้